สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone <laughs> ภาษาอังกฤษนะคะโบโอ๊ตไม่ได้พูดถึงตัวเองให้ฟังมากนักนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลในการสอนเยอะนะคะโบโอ๊ตอะเน้นสอนพื้นฐานนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ คนที่มาเรียนกับโบ๊ทเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่เยอะกว่าเด็กๆนะคะ วัยรุ่นก็น้อยนะคะ จะเป็นวัยทำงาน แล้วก็วัยผู้ใหญ่วัยเกษียณไปเลยนะคะ อยากจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโบ๊ทแนะนำทุกคนแบบที่โบ๊ทฝึกมานะคะ ฝึกด้วยตัวเองไม่ได้มีใครมาช่วยแนะนำใดๆทั้งสิ้น คิดเองว่าถ้าเราไม่พยายามด้วยตัวเองอะใครก็ช่วยเราไม่ได้นะ คุณครูเก่งแค่ไหนก็ช่วยเราไม่ได้นะ เราต้องพยายามด้วยตัวเอง เราต้องเริ่มเริ่มอะไร เริ่มมีความตั้งใจแน่วแน่และเด็ดเดี่ยว <laughs> มี YouTube ให้ดูเยอะมาก คุณครูเก่งๆก็หลายท่านนะคะ คุณครูต่างชาติพูดภาษาไทยได้ก็เยอะนะคะ อันดับหนึ่งในดวงใจของหลายคนนะคะโป๊ดก็ด้วยหนึ่งคนคือคุณครูอดัมนะคะ คุณครูอดัมเป็นคุณครูที่เข้าใจภาษาไทยแตกฉานมากๆเลย แล้วเขาก็อธิบายประกอบกับภาษาอังกฤษที่เขาสอนได้ดีนะคะ วิธีที่โอ๊ตฝึกตัวเองมาเนิ่นนานนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นะคะ และแนะนำทุกคนสอนนักเรียนด้วยนะคะ คนที่มาเรียนกับโอ๊ตเนี่ย ไม่ต้องเรียกเอาว่าครูหรอกนะ เราช่วยๆกันนะคะ ก็มีหลายคนก็เรียกก็ห้ามเขาไม่ได้ เขาก็ให้เกียรตินะ เพราะว่าให้ความรู้ก็ขอบคุณนะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะอ้าปากกว้างๆ แล้วก็พูดเปล่งเสียงออกมานะคะ ใครที่อยากจะพูดให้ได้นะคะ คุณพูดในใจคุณไม่ได้นะ คุณต้องเปล่งเสียงออกมานะคะ ตัดความกังวลออกไปทุกอย่างเลย ฉันจะพูดถูกไหม ฉันจะแกมมาผิดไหม ฉันจะออกเสียงไม่เหมือนฝรั่งไหม ใดๆก็ตามที่เป็นความกังวลตัดออกให้หมดเลยค่ะ พูดก่อนนะคะ พูดผิดพูดถูกก็พูดไปเถอะ แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะ โอ๊ตเองทุกวันเนี้ย โอ๊ตอยู่อเมริกาเนี่ย โอ๊ตก็พูดภาษาอังกฤษผิดตลอดเลยนะ ไม่ได้ว่าถูกทั้งหมดนะ ค่อยๆพัฒนานะคะ หลายครั้งเนี่ย ตอนพูดอะไม่ได้เหมือนตอนสอนนักเรียนด้วยซ้ำ <laughs> เพราะตอนที่สอนเรามีสติเรารู้ แต่ตอนพูดเนี่ย เราอะแข่งกับตัวเองว่าฉันจะพูดสดได้ไหมโป๊ไม่มีสคริปต์ในการพูดนะโป๊ก็ทำวิดีโออัดนี่แหละโป๊แนะนำทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นนักเรียนด้วยแล้วก็มาสอบถามด้วยนะคะ วิธีจะช่วยให้คุณพูดได้เร็ว คุณต้องพูดและอัดเสียงตัวเอง แล้วก็ฟังตัวเองนะคะ ใครที่มี YouTube คุณก็อัด YouTube เป็นกำลังใจ เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงผลักให้กับใครที่เขาอยากจะเริ่มได้ด้วย ใครที่ไม่ทำ YouTube หรือไม่อยากให้ใครได้ยินอาย คุณก็อัดแล้วก็ฟังของคุณเองนั่นแหละ การฟังเสียงตัวเอง คุณอย่าคิดว่าไม่ดีเลยอะทำไมไม่ดีสักที คุณต้องฟังแบบกลางๆนะคะ แบบเป็นกลาง แล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเอง ใครที่เออก็ดีแล้วนะ <laughs> โบนะไม่เคยเข้าข้างตัวเองเลยนะคะ ไม่เคยชมคนอื่นด้วยนะคะ มีการพัฒนาในการชมนักเรียนบ้าง และก็แถมทุกครั้งคือแต่ <laughs> ฟัง แล้วก็จับจุดที่เราต้องปรับปรุงให้ได้ทุกครั้งไปนะคะ แล้วเราก็พยายามปรับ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 ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อยากพูดได้คุณต้องพูดค่ะถ้าคุณอยากพูดได้แล้วคุณไม่อ้าปากเปล่งเสียงพูด คุณพูดไม่ได้หรอกค่ะ อยู่แต่ในใจ บางคนนะ บอกว่าภาษาอังกฤษหนูเก่งมากเลย หนูอ่านเข้าใจทุกคำ หนูรู้แกรมมาเป๊ะ รับรองเลยหนูพูดได้ พอให้พูดทดสอบนะ พูดไม่ได้ คิดไม่เป็น จินตนาการไม่ได้ค่ะ เคล็ดลับของการฝึกภาษาอังกฤษคือต้องพูด แล้วคุณจะพูดได้ พูดได้ดีไม่ดีว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> สนใจเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้นนะคะ แกรมมาพื้นฐาน ปรับการออกเสียง ทำความเข้าใจเรื่องที่อ่านนะคะ ติดต่อโอ๊ตได้นะคะ ทาง Facebook Page นะคะ EngOath นะคะ เรียนสัปดาห์ละ สาม วันนะคะ จันทร์อังคารพุธ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ สอบถามกันอีกทีหนึ่งนะคะ อยู่ที่ว่าเวลานั้นมีนักเรียนกี่คนนะคะ ปนไม่ได้สอนหลายคนนะคะ ระยะเวลาเรียนไม่ได้กำหนดนะคะ ตามผู้เรียนสะดวกเลยนะคะ คุณอยากเรียนเดือนเดียวเลิกก็ได้ คุณอยากเรียนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ จ่ายรายเดือนนะคะ ก่อนเริ่มเรียนทุกเดือน ถ้าคุณจะเรียนต่อ คุณก็ชำระค่าเรียน แล้วก็ส่งสลิปมาให้โบนะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะคะ สนใจติดต่อมาที่ Facebook Page EngOath นะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ ลิงก์อยู่ในช่องข้อความข้างล่างนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังขอให้ทักษะภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ